เลขเด่น เลขเด่นจากธูปใบ้หวย เลขเด่นจากธูปใบ้หวย มันจะมีเลขไอเนี่ยที่เอว่าเอจะเล่นนะ เอว่าเอจะเล่น17เลขเด่นจากธูปใบ้หวย17 7 9 3 0 9 3 0 9 3 0 9 3 7 9 3แล้วก็17มันจะมี9 9แล้วก็7เนี่ยออก เนี่ย7 7 7 7 9 9เพราะฉะนั้นนะเอว่าเอจะเล่นเลขเนี้ย79 97เนี่ย79 97เอคิดว่าจะเล่น79 97แล้วก็09แล้วก็17 17 790 093เลขรอง790 970 917 179 097 970 0มันอาจจะมาอีกอะ3ตัว มันอาจจะออก3ตัวหน้าก็ได้นะเนี่ยอันนี้อาจจะออก3ตัวหน้าก็ได้ อันนี้อาจจะออก3ตัวหลังก็ได้เนี่ยแถบเนี้ย ก็อันนี้เป็นคลิปทำเล่นๆนะคะแล้วแต่จะชอบ